สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับ Manon Channel นะครับ คลิปนี้นะครับก็มีธุระนะต้องไปต่างอำเภอนะครับ เออ ก็เลยว่าจะถ่ายคลิปแวะเซเว่นด้วยนะเผื่อจะเจอรถเหล็กอะไรเด็ดๆนะครับ กลับบ้านเอามารีวิวให้เพื่อนๆดู ไปไปดูกันครับว่าจะได้รถติดไม้ติดมือมาไหมคลิปนี้ อ่ะมาถึงเซเว่นแรกนะครับ ก็วัดอุณหภูมิเนาะล้างมือสักนิดนึงนะครับเออช่วงนี้โควิดมันน่ากลัวนะ ก็มาดูที่ชั้นของเล่นกันดีกว่าโอ้ยโอ้ยชั้นของเล่นโล่งมากเลยนะครับ เหมือนจะไม่มีอะไรเลยอ้าวนี่ตรงนี้มีล้อมาโจเลตอยู่นะครับ แล้วก็มีไข่อยู่สองใบ เออแล้วพวกรถเหล็กอยู่ตรงไหนเนี่ย อืมเหมือนจะชั้นโล่งๆนะครับ แสดงว่าของยังไม่มาลงเนาะ อืมอย่างนี้ก็ไปเซเว่นถัดไปกันดีกว่าครับเซเว่นนี้เราน่าจะไม่ได้อะไรละไป อ่ะก็เดี๋ยวแวะเซเว่นนี้นะครับ เป็นเซเว่นสุดท้ายนะครับเซเว่นที่สองพอแล้วนะครับ ก็เออช่วงนี้นะครับก็ไม่อยากแวะที่ไหนเยอะเนาะเออมันอันตรายนะครับ เอาเซเว่นหลักๆพอ อ่ามาดูซิชั้นของเล่นเหมือนจะอยู่แถวนี้นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด โอ้โห นี่ไง นี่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  อ่า Hot Wheels นะครับ เจ้า จี ที อาร์ Liberty Walk นะครับ คันนี้ อือหือนี่ คันหลังนี่ก็เด็ดครับ Tesla Cyber เนาะ เออ อันนั้นก็เป็น Majorette ซีรีส์ใหม่นะครับ เซเว่นนี้คุ้มเลยนะครับ เจอสองคันนี้นะ ลองดูสิครับ มี Majorette ไหมเออเจอ Tune Up สักกล่องหนึ่งไหม นะครับ อันนั้นก็เป็นรถเหล็กแผงเนาะ อืม เหมือนจะไม่เห็น Majorette Tune Up เลยนะครับ อันนี้ก็มีแต่ไข่ อืม อ่ะ ไม่เป็นไรครับ ได้สองคันนี้ก็ถือว่าคุ้มแล้วเนาะ อันนี้ก็ Majorette ซีรีส์ใหม่นะครับ เอาสองคันนี้ไปจ่ายตังค์นะครับแล้วเดี๋ยวกลับไปรีวิวกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ลาเพื่อนๆกันไปก่อนเนาะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย